เอาเราต้องเป็นพี่น้องกันลูกเราต้องเป็นพี่น้องกัน ใช่ไหม ใช่ไหม ห้าแถวไม่กัดพี่ลูกอันนี้พี่ชายตัวเอาเราทำความรู้จักกันก่อนลูก ทางนู้นชื่อห้าแถวลูกแมวของอาทางนี้ชื่อไชไช้ ไม่เอาไม่กัดกันลูกเป็นญาติกัน เออเป็นญาติกันลูก ใครเขาเคยทะเลาะกันล่ะลูก ครับหนูเป็นผู้มาเยือนหนูต้องเป็นผู้มีมารยาทลูก เออห้าแถวเป็นเจ้าบ้านห้าแถวต้องต้อนรับแขกสิลูก ใช่ไหม ใช่ไหมลูก เออใช่ เออใช่ใช่อย่าไปกัดน้องลูกอันนั้นน้องแค่2 ขวบเองหนูตั้ง8 ขวบแล้วน่ะ เออลูกครับ หนาวด้วยลูก เออครับไปทำความรู้จักกันก่อนไป ไป อุ้ยห้าแถวสวยมากเลยทุกคนอันนั้นน้องอันนั้น2 ขวบอันนี้8 ขวบแล้วทุกคนค่ะ นะ อย่ากัดกันนะห้าแถวห้าแถวขึ้นไปข้างบนอีกลูก เออห้าแถวขึ้นไปข้างบนอีกลูก จ้าห้าแถวขึ้นไปข้างบนไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ที่เขาไง
ไม่เอาลูก นะห้าแถวขึ้นไปอีกไชไช้ไชไช้มีเชือกลูก อีกคนก็ห่วงที่ อีกคนก็ผู้มาเยือน ไหน หนาวมากทุกคน ผู้มาเยือนนี้ขู่เขาในตาสกปรกไหม ว้าวไม่ได้เช็ดตัวเลย นี่ไชไช้อยู่สุรินทร์ครับทุกคนค่ะครับ